ข่าวดีสำหรับคนที่อยากจะไปเรียนวิชานวดแผนไทยเพื่อเสริมสร้างรายได้นะครับ เพราะว่าล่าสุดคุณสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ได้ไปเปิดวิทยาลัยการนวดไทยแห่งประเทศไทยครับ ที่มุ่งเน้นความสามารถเฉพาะ เจ็ด กลุ่มอาการนะครับ ก็คือกลุ่มปวดกล้ามเนื้อและเยื่อผังผืด โรคหัวไหล่ติดนะครับ โรคนิ้วล็อก ภาวะกล้ามเนื้อสะโพกหนีบเส้นประสาทนะครับ หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท อัมพฤกษ์อัมพาตและอาการปวดเข่านะครับ ซึ่งคาดนะครับว่าจะสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจสุขภาพได้กว่า หนึ่งจุดสี่ แสนล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ โดยเขามีการตั้งเป้านะครับว่าจะอบรมหลักสูตรนวดไทยเฉพาะทาง เจ็ด กลุ่มเนี่ยนะครับสำหรับผู้ช่วยแพทย์แผนไทย สองหมื่น คน และจะอบรมครูกอนวดไทยก็คือเป็นวิทยากรระดับจังหวัดอีก หนึ่งพัน คนนะครับ ใน สิบแปด ศูนย์ฝึกและมหาวิทยาลัยที่เปิดสอนสาขาการแพทย์แผนไทย และการแพทย์แผนไทยประยุกต์ทั่วประเทศอีก สามสิบแปด แห่งครับ สำหรับผู้ที่สนใจครับก็สามารถสมัครเข้าอบรมได้นะครับ ที่เพจวิทยาลัยการนวดไทยแห่งประเทศไทยครับ